ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะพี่ใบนี่นะคะ จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋นนะคะเพื่อนนี้เนาะซี่โครง กระดูกหมูอ่อนนะคะตุ๋นนะคะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนนี่เนาะกำลังต้มนะคะตุ๋นไปก่อนนะคะเพื่อน นี่เนาะใส่เครื่องปรุงก็มีนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะและก็กระเทียมดองและก็ เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนเนาะก็ใส่รสดีนิดนึงนะคะใส่ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็เคี่ยวหมูไปก่อนนะคะ นี่ ข้างเคียงเราก็มี ถั่วลิสงนะคะเพื่อนยังไม่ได้ตำนะ คั่วแล้วไม่ไหม้เนี่ยเพื่อนคั่วใหม่ๆนะยังไม่ตำนะคะเพื่อน และก็กระเทียมเจียวนะคะเจียวใหม่ๆเหมือนกันนะคะเพื่อนถั่วงอกนะคะซื้อมาจากห้างนะคะ ตามสไตล์ คนต่างแดนนะคะเพื่อนกากหมูนะคะซื้อมาจากห้างนะคะ นี่นะคะกะหล่ำปลีนะคะ ต้นหอมซื้อมาจากห้างนะคะเพื่อน นี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูต้นเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูตุ๋นนะคะเพื่อนนี่เนาะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะพี่ใบก็ใส่หมูสับด้วยนะคะพร้อมด้วยถั่วคั่วนะคะพริกป่นนะคะ โหระพานะคะสปริงออนเนียนนะคะ ต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ เสิร์ฟกับนี่นะคะถั่วงอกและก็ กากหมูนะคะกากหมูซื้อมานะคะเพื่อนมาเดินมาเดินนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะคะพี่น้อง มาเด้อนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะเมนูแซ่บรสเด็ดนะคะในต่างแดนนะคะ อยากกินอะไรก็จัดไปนะคะเพื่อนเพื่อน ใส่น้ำนิดเดียวนะเพื่อนนี่ยังไม่ทันคลุกนะคะวันนี้เราเสนอ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูตุ๋นนะคะ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูตุ๋นของ Bai Buriram นะคะแซ่บขนาดไหนนะคะเพื่อน มานี่อันกลางหมูเราซื้อมานะอันวางข้างนี้เดี๋ยวน้ำมันหยดใส่พี่น้อง โอ้ย ป๊าดเต็มถ้วยหม้อก้อเลยพี่น้อง เต็มถ้วยเลยนะ คลุกก่อนคลุกก่อนให้มันเข้า แต่ว่าน้ำซุปเราปรุงเรียบร้อยแล้วนั่นเพื่อนเราแค่ ใส่น้ำส้มสายชูพริกป่นน้ำตาลลงไปแค่นั้นเองเพื่อนแล้วก็ต้นหอมผักชีแค่นั้นเองเพื่อนนอกนั้นก็กินได้เลยนะคะ แซ่บโพดโพมาโมมาแตงนะคะ เมนู อันเมียฝรั่งออสซี่นะคะ นี่นะอยากกินอะไรก็จัดไปเลยพี่น้องนะคะ ว่าวหลายใหญ่ห้านะคะ เดี๋ยวก็บอกว่าข้าแต่ว่าวอยู่นั่นแหละกินกินกินพี่น้องหิวแล้วนะคะผู้ถาก็หิวแล้วนะคะ โอ้ยตะเกียบนี่มันไม่ค่อยดีพี่น้องมันติ้นน่ะ มันอันลื่นน่ะ กินตะเกียบไม่ได้เลย คากลายพี่น้องมัน ตะเกียบมันติ้นนะคะ ไป เส้นมันร้อน เพื่อนเส้นมันร้อนเนาะเรากิน กินอย่างอื่นไปก่อนนะ มันฮ้อนมันฮ้อน หมูสับด้วยเด้อพี่น้อง ทำเองกินเอง อร่อย กากหมูนี่แซ่บนะเพื่อน อยู่ต่างแดนเราอยากกินอะไรเราต้องทำกินเองพี่น้อง ไม่ได้กินตะเกียบนานแล้วนั่นเพื่อน ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแซ่บแซ่บ ถั่วงอกน้ำ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจให้ในเด้อพี่น้องเพจ Bai Buriram นะคะเพื่อนๆเพจ Bai Buriram เนาะการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ช่องของเราก็จะทำคลิปไลฟ์สไตล์นะคะ Bai Buriram นะคะก็จะมีเรื่อง การกินการอยู่การเที่ยวการช้อปปิ้งการใช้ชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งนะคะเพื่อนเนาะ อย่าลืมฝากติดตามข่อยในเด้อพี่น้อง พ่อข่อยได้ครบหมื่นนะคะ พ่อได้ซับครบหมื่นนะ หมู เปื่อย เปื่อยมาก อร่อย มากอะเฮา นี่น้องเพื่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราโชว์วิธีการทำ ต้มกระดูกหมูเนื้อเปื่อย ให้ดูไปแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็เราก็มากินโชว์นิดนี้นะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย